Physalis หรือที่หลายคนเรียกว่าโทงเทงฝรั่ง คือผลไม้ลูกเล็กสีทอง ที่ซ่อนตัวอยู่ในเปลือกบางๆ คล้ายโคมไฟกระดาษแห้งอย่างน่าทึ่ง หลายคนสงสัยว่ามันคืออะไร กินได้จริงไหม และต่างจากกูสเบอรี่หรือเปล่า คำตอบคือ Physalis กับ Cape Gooseberry คือผลไม้ชนิดเดียวกัน ต่างกันแค่ชื่อเรียกตามภูมิภาคเท่านั้น โดย Cape Gooseberry เป็นชื่อที่ใช้ในแถบยุโรปและอเมริกา ส่วนชื่อ Physalis เป็นชื่อทางพฤกษศาสตร์ ส่วนบ้านเรานิยมเรียกว่าโทงเทงฝรั่ง เพื่อแยกจากโทงเทงพื้นบ้านไทยซึ่งไม่ค่อยนิยมนำมากิน ผลของ Physalis มีรสหวานอมเปรี้ยว หอมอ่อนๆ คล้ายลูกพีชผสมสับปะรด และนิยมกินสด ใส่ขนม หรือใช้ตกแต่งจานในร้านอาหารหรูๆ เป็นทั้งของอร่อยและสวยงามในตัวเดียว เปลือกหุ้มแห้งๆที่ดูคล้ายโคมไฟนั้นกินไม่ได้นะคะ แกะออกก่อนเสมอ สิ่งที่คนมักสับสนคือคำว่า gooseberry เพราะฟังดูใกล้เคียง แต่จริงๆ แล้ว gooseberry เป็นผลไม้อีกชนิดที่หน้าตาและรสชาติต่างกันชัดเจน Physalis หรือ Cape Gooseberry นั้นอยู่คนละสายพันธุ์กับกูสเบอรี่แท้ ซึ่งเป็นผลไม้ตระกูลริบเช่นเดียวกับเคอร์แรนและแบล็คเคอร์แรน